เรามาดูข้อที่ 6 กันนะคะ ถ้า x เท่ากับ1บวกรูท3นะคะ แล้วโจทย์ข้อนี้นะคะจะมีค่าเท่ากับเท่าใดนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก่อนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ x ยกกำลัง1ส่วน2ลบด้วยรูท3นะคะ ส่วนด้วย x ยกกำลัง1ส่วน2ทั้งหมดส่วนด้วย x นะคะ เราก็จะลบตัวเศษนะคะ โดยการทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ส่วนข้างบนก็จะเป็น x ยกกำลัง1ส่วน2นะคะ แล้วก็ตัวนี้คูณกันนะคะ ก็จะเป็น x กำลัง1ส่วน2คูณกับ x ยกกำลัง1ส่วน2ลบด้วยรูท3นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย x นะคะ ตัวนี้นะคะ เลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันคูณกันนะคะ เราก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ1ส่วน2บวก1ส่วน2ก็จะเป็น2ส่วน2ก็คือ1นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น x นะคะ ลบด้วยรูท3นะคะ ส่วนด้วย x ยกกำลัง1ส่วน2ตรงนี้เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ1ส่วน x นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น x ลบรูท3ตรงนี้ก็จะเป็นเลขยกกำลังนะคะ ตัวฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ1ส่วน2บวกกับ1นะคะ ก็จะเป็น x ยกกำลัง3ส่วน2นะคะ ต่อไปเราจะทำการแทนค่านะคะ แทนค่า x เท่ากับ1บวกรูท3นะคะ ใน x ลบรูท3ส่วนด้วย x ยกกำลัง3ส่วน2นะคะ ก็จะได้1บวกรูท3ลบรูท3ส่วนด้วย1บวกรูท3ทั้งหมดยกกำลัง3ส่วน2นะคะ รูท3รูท3ก็จะเหลือ1ส่วน1บวกรูท3ทั้งหมดยกกำลัง3ส่วน2หรือ1บวกรูท3ทั้งหมดยกกำลังลบ3ส่วน2นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับช้อยข้อ5นะคะ